มาเล่รุงกุลเอียติกับเนาะพร้อมด้วยชารัตของมันสักนิดหนึ่งนะจากหนังสือกิตาบซาบิไลที่เราได้สอนเรียนกันมาพี่น้อง อารุงกุลเอียติกับนี่มีอยู่เสตรวจสอบแล้วว่าเอียติกับเรานั้นใช้ได้ไหมเนาะรุงกุลมีอยู่เสพี่น้องนะรุงกุลที่หนึ่งนั่นก็คือมุอตากีฟุนมุอตากิฟมุอตากิฟนี่ก็คือผู้ทำการเอียติกัฟผู้ทำการเอียติกัฟพี่น้องเนาะที่จะซอไม่ซอนี่มีชารัตอยู่สี่ข้ออันนี้ชารัตของรุงกุลที่หนึ่งนั่นรุงกุลที่หนึ่งก็คือผู้ที่เอียติกัฟพี่น้องเนาะมันมีชารัตอยู่สี่ข้อหนึ่งต้องเป็นคนอิสลามอ่าข้อนี้เราได้สองต้องอาเกณฑ์นะไม่ใช่คนบาต้องต้องมีอากายอ่าข้อนี้เราได้สามต้องปราศจากเหตุและนิฟัสข้อที่สามสี่นะต้องสะอาดจากยานาบะคือจุนุบได้ไหมพี่น้องที่นี่ยิ่งชายไม่เกี่ยวชารัตที่หนึ่งต้องอิสลามนะสองต้องมีอากายสามปราศจากเหตุนิฟัสสี่ ปราศจากยุนุบยานาบะอ่านี่ข้อนี้บ่เราได้หมดพี่น้องพันอ่ารุงกุลข้อที่สองนี่มุตากาฟุนฟีพี่น้องสองข้อเรียกว่ามุตากาฟีก็คือตัมปะเอียติกรรม สถานที่เอียติกรรมสถานที่เอียติกรรมนี่พี่น้องเนาะก็คือต้องเป็นมัสยิดไม่ใช่มุศลลาไม่ใช่บาลาย ต้องเป็นมัสยิด ซึ่งมัสยิดที่ดีเลิศในการอิติกัฟเขาเรียกมัสยิดญาเมมัสยิดที่มีการทำละหมาดจุมอัตอ่าบ้านเรานี่มันมีมัสยิดญาเมอ่าเลยครับมัสยิดที่ปกติปกติเพื่อลาพี่น้องเนี้ยเหมือนกับว่าเอ้ามัสยิดน้ำโบนี่ตรงนี้มีการทำละหมาดจุมอัต อ่าเป็นมัสยิดญาเมแต่ว่าพอโยมโยมโยมบ้านอินโดโมนี่แหละมันมีโลกมัสยิดเอียดอยู่หลานด้วยนึงมันอยู่ปลายหมู่บ้านยกตัวอย่างเลยเนาะไอ้นั้นไม่ทำจุมอัตมาทำนี่พี่แต่สถานะพี่น้องเป็นอะไร เป็นมัสยิดอ่าก็สถานะเป็นมัสยิดก็คืออิติกัฟได้เหมือนกัน ผู้กลมพี่น้องเหมือนกันนะพี่น้องบางคนเขาจะพิษสมัยก่อนได้เป็นมุสลาแต่ไม่ใช่เป็นบาไลแต่สมัยผมเล็กๆเนี่ยหมายความว่ามันเป็นบาไลดอกเป็นมุสลาดอกเนาะแต่พอปัจจุบันนี่พี่น้องนะได้ตุนมาเขาว่ากับโลกมัสยิดวัวเขี้ยวมาโลกมัสยิดเอียดเอียดเต็มหมดพี่น้อง นั่นคือหูกลม มัสยิดอ่ามาจากมุสลาเลยนั่นการข่าวไปการออกอาดับมัสยิดอะไรทั้งหมดนะก็ต้องรักษาสามลุบบะซนพี่น้องสามนี่ก็คือรุงกุลที่สามต้องมีการบริหารตีพี่น้องหยุด เทมัสยิดต้องมีการหยุดแต่ถ้าว่าข้าวตัวนี้เดินผ่อนตัวโน้นเนี่ยที่กับมันเปล่าเลยพี่น้องไม่ได้หยุดที่ต้องมีการหยุดนี่ซึ่งชารัตว่าจะต้อง lebih daripada qada tumakninah di dalam sembahyang หยุดตรงนี้พี่น้องเนาะคือระยะเวลาเกินจากกอดาซุบฮานัลลอฮ์ไม่จำเป็นจะต้องมีตุมานีนะหยุดมัสยิดหนึ่งมันก็ตุมานีนะนี่ไม่จำเป็นแต่ว่าให้หยุดถึงแม่เค้นจะอ้วยมือจะอ้วยนาหัวจะแข่งอยู่เลยไม่เกี่ยวเนาะ แต่ในการหยุดก็คือจะต้องเกินจากกอดาซุบฮานัลลอฮ์เกินจากกอดาตุมะนีนะอ่านั่นก็คือรุงกุลที่สามที่สุดท้ายพี่น้องเนียนอ่านี่แหละเนียนอ่าแล้วก็ชรัตที่จะซอในการเนียดนี่พี่น้องคือตรงเนียดนี้ Berserta dengan berhenti นะพร้อมกับเราหยุดแล้ว อ่าเนี่ยต้องมีการเนียดด้วย ไม่ใช่ว่าเดินอยู่เลยแล้วการเนียดพรางเดินพะนี่เปล่าเลยเนาะนะต้องมีการหยุดอ่าหยุดในสภาพที่น้องยืน หยุดในสภาพที่น้องนั่งเขาเรียกเตะเลยเนาะ อ่าบางคนไปยืนอยู่หยุดแน่งเลยพี่น้องยืนอยู่แต่ไม่นั่งที่การเนียดได้เลยอ่าถือว่า berhenti เลยอ่านั่นแหละ อันแรกพี่น้องทั้งหมดนะเสรุงกุลของเรื่องการเอียติกัฟเนาะ